นี่ครับท่านผู้ชมครับเราจะพา มาดูเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในกรณีที่ ถ้าเราเป็นนายพรานนะครับ แล้วก็เราเจอสภาพดินแบบนี้นะครับ เราขุดหลุมดักสัตว์ได้สบายๆเลยครับ แล้ว ถึงแม้เราจะใส่ดินเต็มนะครับเราขุดหลุมให้ลึก แล้วก็เอาดินอันนี้ไปใส่ให้เต็ม ไม่มีใครจะขึ้นมาได้ <laughs> ต่อให้เจ้าป่าก็ขึ้นไม่ได้ครับ แน่นอนมากครับ สิงโตอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าขุดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาดินอันนี้ไปใส่ให้เต็ม นะครับ อย่างถ้าคนอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าตกลงไปก็เรียบร้อยเลยครับมิดหัวเลยครับแล้วแถมอันนี้มันดูดด้วยไง ไอตัวดินทรายแบบนี้ครับมันดูด ตกลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ครับยิ่งตะกุยก็ยิ่งฝังตัวเองอะครับ โอ้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับ เรื่องดินเนี่ยครับ แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันเลย นะครับมีความเป็นเฉพาะ สูงมาก นะครับไม่ได้งานเลยนะครับวันนี้ทั้งวันเลยครับ คือตักแต่ดินโคลนดินตมอย่างเงี้ยครับตักแล้วมันก็ไหลตักแล้วมันก็ไหล งานการไม่ได้กันเลยทีเดียววันนี้ มันจะหมดวันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยครับ นะครับ อันนี้เขาทำ หลุมดักสัตว์ นะครับเสียเน็ตทำหลุมดักสัตว์ โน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 ผมไปไม่ได้ครับแล้วผมไปตรงนี้ผมจม ก็ให้ดูแค่ ตรงนั้นนะครับนั่นนะครับหลุมดักสัตว์ นะครับเนี่ยครับขุดหลุมไม่ลึกแล้วก็เอาดินมาใส่ให้เต็ม โอ้นะครับฟังเสียงดินนี่ครับ <laughs> เท่มากครับโอ้อัศจรรย์ไทยแลนด์ ถ้าใครไม่รู้ครับถ้าไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าดินมันแตกต่างกันยังไงครับ เดินก็เดินดุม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 เข้าไปเลยครับพอลงไปปุ๊บก็มิดหัวเลยครับเรียบร้อย ฝังตัวเองเรียบร้อยเลยครับ เหลือเชื่อมากครับดิน อัศจรรย์มาก มีอะไรที่น่าศึกษาเยอะเลยครับเกี่ยวกับดิน ได้ยินเสียงไหมครับป๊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 บเลยครับ คือดินมีความหลวมครับก็เลยดังแบบนั้น นะครับก็พยายามสุดฝีมือครับ ขนาดดินเละขนาดนี้ก็ยังจะพยายามดึง slope ให้ครับนะครับ <laughs> โอ้นับถือหัวใจ นะครับ คือไม่ต้องกระแทกอะครับถ้าสมมติกระแทกนะ กระแทกตุ้มมันก็จะขึ้นมาแบบเหมือนกระแทกน้ำอย่างนั้นเลยครับพื้นดินตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับถ้าพื้นผิวดินบริเวณเนี้ย ถ้าสมมติแบบว่าอยากจะกดดินให้แน่นอย่างเงี้ยถ้าเอามือไมโครกระแทกลงไปตุ้มขึ้นมาเหมือนน้ำเลยนะครับ ดินโคลนทั้งนั้นเลย เขาก็เสมอกันราบเรียบเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมครับพอเทมาปุ๊บเขาก็จะเกลี่ยตัวเอง จัดการตัวเองเรียบร้อยครับดินนั่นนะครับเห็นไหม <laughs> ดูเขาทำให้ดูครับเห็นไหมครับ โจกโจกเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับ หลุมดักสัตว์ขนาดใหญ่ ไม่ว่าแต่สัตว์เลยครับคนเราถ้าไม่รู้นะครับถ้าเผลอเดินไปเรียบร้อยเลยนะครับมิดหัวนะครับ โอ้อันตรายนะครับดินแบบนี้นะครับไปเจอตามป่าตามเขานี่ ผมเข้าใจแล้วครับเนี่ยครับว่าดินดูดเป็นยังไงสภาพเป็นแบบนี้แหละครับ ตกลงไปก็เรียบร้อยครับ ก็พามาดูให้รู้พามาดูให้เห็น ก็ถึงดินจะไม่ดียังไง ก็ยังดีที่มีดิน นะครับ ต้องเห็นคุณค่าของดินเห็นคุณค่าของพระแม่ธรณีนะครับ ต้องดูอย่างประเทศอื่นๆนี่ครับเขาไม่มีแผ่นดินนะครับไม่มีแผ่นดินเหมือนกับประเทศไทยเรานะครับ โอ้ลำบากครับ มีแต่ทะเลทรายมีแต่ผืนน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ลำบากนะครับสู้ผืนดินอย่างนี้ก็ยังทำประโยชน์ได้ครับถึงแม้เป็นดินเละๆก็รอให้หมาดหน่อยค่อยไปว่ากล่าวกัน แต่ถ้าแบบนี้อย่าได้เผลอนะครับย้ำเลยนะครับขีดเส้นใต้50,000 เส้น500,000 เส้นเลย นะครับย้ำเลยถ้าเจอดินแบบนี้ถ้าลงไปนะเรียบร้อยนะถึงชีวิตเลยนะครับเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แน่ถ้าในกรณีที่มาคนเดียว นะครับเรียบร้อยเลย ตายอย่างทรมานเลยแล้วครับ สวบลงไปในมิดจมูกมิดหัวมิดว้า อนาถ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาดูให้รู้ครับหลุมดักสัตว์ขนาดใหญ่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดยพ่อหนึ่งสไตล์ สวัสดีครับ